สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกการ ตั้งค่าเปลี่ยน รูป โลโก้ แล้วก็ เปลี่ยนชุดนะครับผม อันดับแรกเข้าไปที่ Locker Room นี่ครับ ข้างล่างซ้ายนี่ เข้าที่ Locker Room แล้วก็ อันนี้ให้มีให้เลือก ถุงมือ เปลี่ยนสีก็เลื่อนมาข้างล่างเนี่ย สีแดงสีอะไรแล้วแต่เรา นี่ครับ มีเปลี่ยน ความฟิตชุดด้วยนะนี่ รัดรูปอย่างนี้ เสื้อแขนยาว เสื้อ มีเปลี่ยนเสื้อแขนสั้นแขนยาวแล้ว นี่ แล้วก็เสื้อข้างใน เอาเสื้อเข้าข้างใน เราจะเอาเข้าไม่เอาเข้าก็แล้วแต่นะครับผม นี่ เปลี่ยนเสื้อเข้าข้างใน ถ้าเลือกแล้วก็กดนี้ เปลี่ยนสี กดบันทึก เลือกได้ทุกตัวเปลี่ยนได้ทุกตัว แล้วแต่เราจะเลือก นี่ครับ อันนี้ผมไม่เปลี่ยนนะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนทีม เปลี่ยนชุด นี่ ชุดมีเยอะ เราก็เลือกลีก เราจะเปลี่ยน อย่างพรีเมียร์ลีกนี้เราก็เลือกนี่ แมนยู เชลซีอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นชุดพิเศษนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ต้องไปเปิดใช้ใน ไอ้นี่ก่อน คลัง ของเรานะครับ กดใช้อ่ะ แล้วมันจะขึ้นตรงนี้ ชุดพิเศษเนี่ย นี่กดใช้เนี่ยเข้าไปที่คลัง ของเราเนี่ย เปลี่ยนชุด แล้วแต่เรา อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะ นี่เป็นโลโก้ทีม เราจะเปลี่ยน แล้วแต่เราจะเลือกอยากได้โลโก้ทีมแบบไหน ผมเปลี่ยนเป็น อันนี้ Sport EA เลือกอันนี้ก็กดบันทึกไป นี่เป็นรูปฟุตบอล เปลี่ยนเป็นสีไหนได้เรา ผมเปลี่ยนเป็น สีส้มอ่ะ กดบันทึก นี่อันนี้ท่าดีใจนะครับมีเยอะมากท่าดีใจ อันนี้สำหรับคนใช้จอยนะครับ อันนี้สำหรับ คีย์บอร์ด ท่าดีใจสำหรับคีย์บอร์ด นี่ใช้จอยก็ นี่ ท่าดีใจ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะ เรากดนี่ ถ้าอยากให้ท่าดีใจที่เราเปลี่ยนเนี่ย เป็นปุ่ม L B R B Y อย่างเงี้ย สมมติอย่างเงี้ย เรากดเปลี่ยน นี่ท่าดีใจ กดดูได้นะครับ เยอะ ท่าดีใจเยอะมาก ดู ท่าปั่นๆคุณโกนเนี่ย เยอะจัด เอาไว้ปั้นคู่ต่อสู้ให้หัวร้อนอย่างเงี้ย นี่ ท่าดีใจ ถ้าเราเลือกในตอนนี้ก็กดเลือกสำเร็จ ทางผมเลือกไปแล้ว ทำให้ดูเฉยๆนะ นี่ แค่นี้ ท่าดีใจ ก็มีแค่นี้อะ โลโก้ทีม ชุดแข่ง แล้วก็เปลี่ยนถุงมือนักเตะ นี่ ข้อมืออะไรอย่างงี้ เปลี่ยนสี เลือกเปลี่ยนสีก็เลื่อนลงมาข้างล่างแค่นั้นครับ ไม่มีอะไร เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนรองเท้า ส่วนข้างล่างก็มีเปลี่ยนนี่ สนับ นี่สนับ เทปพันขา ถุงน่อง ถุงน่องธรรมดาแล้วแต่ มีเปลี่ยนหมด นี่ ถุงรองเท้า ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ ใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ไปแหละ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกัน